ทีนี้เราก็เริ่มมาดูจากด้านหลัง ขององค์พระพุทธชินราช ขอให้ทุกท่าน สังเกตดูได้ว่า มวลสารจะหยาบ เพราะ รอยจุด ขาวๆจะเกิดขึ้นจากองค์พระ เป็นหย่อมๆเนี่ย เกิดจากเนื้อองค์พระด้านในขึ้นมา ไม่ใช่เกิดจากข้างนอก เพราะฝังลึกลงไป เพราะเกิดจากมวลสารที่ท่าน ได้นำมาผสมกัน จะเห็นเป็นรอยขรุขระ เต็มไปหมด และดูจากเสี้ยนหมากก็จะเห็นเป็นเส้น เส้นมาก แต่ เม็ดโพผงโพ แล้วก็เนื้อเกสรจะน้อยกว่า เพราะพิมพ์นี้ จะมีแต่ ผงโพเยอะ กับเสี้ยนหมาก มันสังเกตดู ดีๆว่าจะเห็น เนื้อแน่น อายุการสร้างน่าจะเป็นปี 2514-15 พอดูจากองค์พระแต่ละรุ่น ของท่านสร้างมากับมือ มันจะหยาบ ครั้งแรกจะหยาบมากเนี่ย แถวล่างลงมาก็จะเป็นขุยสีขาว จากเนื้อใน ขององค์พระ ชัดเจน ดูจากเนื้อ ก็การดึง จากเนื้อจะเป็น รอยแยกเล็กน้อย แต่ ความหนึบนุ่ม และ ความแข็งแกร่ง ก็ยังเกาะกันดี พอเกิดจาก น้ำประสาน ของน้ำยาง ที่ท่านผสมมา ได้ดีมาก ดูจาก ริมองค์พระด้านข้าง ขวามือ จะเห็นเหมือนเป็นชั้นๆ เป็นบางจุด เป็นหลุม เป็นบ่อ ก็เกิดจากการ ผสมผสาน ของเนื้อมวลสารของท่าน แต่กดได้ดีมาก ความแน่น แน่นจริง เนื้อจะประสานกัน ไม่มี ส่วนที่ชำรุดเลย ดูจากอายุพระความก่อนของเนื้อ ตามธรรมชาติ ได้ตรงนี้ก็จะมีเม็ดใสๆ อยู่ที่หนึ่ง นั่น การประสานของเนื้อก็ยัง เหนียวแน่น ความก่อน ขององค์พระก็เป็นธรรมชาติ ถือว่า ของท่านไม่มีชำรุดเลยที่ทำพระ ยุคแรกๆออกมา แมงที่กินพระ ก็จะไม่เคยเห็น สักองค์ ที่จะมาเกาะกินพระ ผงเมตตาของท่านรุ่นนี้ สูงมาก ข้าง ขอให้ท่านดู ความ แน่นของ องค์พระ ประสานกันได้ดีมาก ขุยสีขาวก็ยังเกิดขึ้นแบบธรรมชาติ นั่นเนื้อกลมกลืนกันดี ลักษณะอายุก็เช่นกัน ไม่ผิดแปลกจากพระ รุ่นยุคแรกๆของท่านทำ แต่เนื้อ จะเด่น พิมพ์นี้จะเป็นเมตตามหานิยม ซื้อได้ขายคล่องดี ในด้านเมตตาแคล้วคลาดสูง นะ ของจะมีน้อยมาก ไม่ค่อยตกไปถึงมือเซียนใหญ่ เขาจะไม่เคยเห็นเลย มันจะตกใน พื้นที่เป็นส่วนมาก และจังหวัดใกล้เคียง ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยพัฒนาวัด นี่ก็ ความหนาแน่นรู้สึกจะเป็น เม็ดพัด ปฐวีธาตุด้วย แต่เห็นเป็นบางองค์ บางที่เป็นเม็ดเล็กๆน้อยมากครับ นั่น ความตกผนึก จะเกิดสีขาวขึ้น เป็นบางหย่อม ที่เลย ดูจากความเก่า ชัดเจนมาก และก็ไม่บุบสลายง่ายอายุการสร้าง ก็ อันนี้มาดูด้านซ้ายครับ ขององค์พระ นั่นจะ เช่นกัน ความเกาะกันแน่น จากมวลสาร ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากเลย นะ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่หาดูได้ยาก ความเก่า อายุพระ การสร้างของท่านเป็นเอกลักษณ์ ส่วนตัวเลย ไม่เหมือนของใคร นะผิวพระก็จะอยู่สภาพ คงที่ สวยมากครับ เป็นพิมพ์ที่ จะไม่มีมากในตลาดให้เห็น ส่วนมากจะเป็นเนื้อ รุ่นหลัง ออกมา แต่รุ่นยุคแรกๆนี้จะไม่ เห็นได้เลย ความคมชัดความ หนึกนุ่ม ของเนื้อ ดูได้สบายตา และมั่นคงด้วย ดู เป็นสามมิติได้เลย ทีนี้ เรามาดูด้านบนขององค์พระมั่ง เนื้อจะออกน้ำตาลเข้ม เนี่ย และจะเห็น ส่วนผสม ของเนื้อได้จัดจ้านจริงๆ และก็เสี้ยน หมากจะเห็นชัดเจน เป็นที่ที่ ดูจากด้านซ้ายและด้านขวา ก็จะดูคมชัดจริงๆ เนี่ย พิมพ์นี้ก็ เป็น เนื้อคู่องค์หนึ่ง ที่น่าจับตาดู และก็หมั่นดูบ่อยๆ ทุกท่านก็จะได้ความรู้ จากผมไป จะให้เป็นบรรทัดฐาน เพราะจะได้เจอพระที่สวยงามอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของแต่ละคน ให้รู้จักคุณค่า ข้างล่างฐานพระ จะ เข้มข้นเหมือนกัน เป็นพิมพ์ เนื้อสีน้ำตาลเข้ม สวยตอนนี้จะเป็น ออกสีเหลือง จากธรรมชาติ เกาะแน่น การเกาะผนึกของเนื้อ จะแน่นมาก แบบ สวยธรรมชาติ ผิวจะคงอยู่ ยาวนาน และไม่เปลี่ยนสี ดูง่าย และศึกษาได้ท่องแท้จริงๆ จะเข้าใจว่า พิมพ์นี้น่าใช้มาก แล้วแต่บุญของแต่ละท่าน จะได้พบเจอ นี่